สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้นำเสนอ MSX จดทะเบียนปี 60 สีชมพูดำสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 17,680 กิโล เครื่องนิ่มๆเลยครับ เรียบเรียบเลยครับ ราคาเงินสดพร้อมโอนอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ สามารถสดผ่อนได้นะครับ ดาวอยู่ที่ 7,900 สนใจยังไงโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ขอบคุณครับ